ถ้าคุณเป็นผู้ชายอายุเกิน 60 ปี หยุดสักนาทีแล้ว ฟังให้ดี เพราะสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคุณวันนี้ อาจเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ได้อีกกี่ปี และที่สำคัญคือ คุณจะใช้ชีวิตในช่วงปีที่เหลืออยู่นั้นอย่างไร สัปดาห์ที่แล้วมีคุณลุงคนหนึ่ง อายุ 70 ปี มาพบผมที่คลินิก ท่านเข้ามาอย่างเงียบๆ นั่งลงช้าๆ แล้วมองผมด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวลและความอายที่ผมคุ้นเคยดี หมอครับ มีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากถาม แต่ผมไม่เคยบอกใครเลย ท่านพูดพลางจับมือตัวเองไปมา ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ในขณะนั้น ผมรู้ทันทีว่าท่านต้องการคุยเรื่องอะไร เรื่องที่ผู้ชายหลายพันคนกังวล แต่ไม่ค่อยมีใครกล้าพูดออกมา เรื่องที่หลายคนหลีกเลี่ยง เพราะความอับอาย ความกลัว หรือการขาดข้อมูลที่ถูกต้อง ผมชื่อนายแพทย์ ปาณัสม์ โชติรัตน์ ผมทุ่มเทชีวิตให้กับสุขภาพของผู้ชายมากกว่า 30 ปี และวันนี้เราจะมาคุยกันอย่างจริงจัง ไม่อ้อมค้อม ไม่มีข้อห้าม ไม่มีความอายอด เหมือนกับว่าเราอยู่ในห้องตรวจ แค่2คนเท่านั้น เพราะความจริงเกี่ยวกับต่อมลูกหมากของคุณ และความถี่ในการหลั่งของคุณ มันสำคัญ และน่าแปลกใจมากกว่าที่คุณคิด ในปี 2024 นี้ มะเร็งต่อมลูกหมาก ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้ว มันเป็นภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้นทุกวันสำหรับผู้ชายที่อายุเกิน 60 ปี ตามการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร The Lancet จำนวนผู้ป่วย จะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าภายในปี 2040 จาก 1 4 ล้านรายต่อปี จะกลายเป็นเกือบ 3 ล้านรายที่ได้รับการวินิจฉัยทุกปี และจำนวนผู้เสียชีวิตก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 700 000 รายต่อปี ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย นี่หมายความว่าผู้ชายหลายพันคนที่เป็นพ่อเป็นปู่เป็นสามีกำลังจะเสียชีวิตจากโรคที่สามารถป้องกันหรือควบคุมได้ ถ้ามีข้อมูลมากขึ้นและความอายน้อยลงในการพูดถึงร่างกายของตัวเอง และนี่คือจุดสำคัญของการสนทนาของเรา วันนี้ความถี่ในการหลั่งของคุณสามารถส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพของต่อมลูกหมากของคุณ นี่ไม่ใช่การพูดเกินจริง ไม่ใช่การคาดเดา แต่เป็นข้อเท็จจริงทางสรีรวิทยาที่บันทึกไว้ในงานวิจัยต่างๆ มากมาย แต่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินเลย ผมอยากให้คุณจินตนาการว่าต่อมลูกหมากของคุณเป็นเหมือนโรงงานเล็กๆ มันตั้งอยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะทำงานอย่างเงียบๆทุกวันตลอดชีวิตของคุณ หน้าที่หลักของต่อมนี้คือผลิตของเหลวใสและข้นที่อุดมไปด้วยสังกะสี กรดซิตริก และเอนไซม์พิเศษ ของเหลวนี้มีบทบาทสำคัญในการปกป้องและขนส่งเซลล์สเปิร์ม แต่โรงงานนี้ไม่ได้ทำงานคนเดียว มันเป็นส่วนหนึ่งของระบบทั้งหมด มีถุงน้ำเชื้อที่ผลิตของเหลวที่อุดมไปด้วยฟรุกโตสซึ่งเป็นแหล่งพลังงานสำหรับเซลล์สเปิร์ม มีอัณฑะที่ผลิตเพียง 1% ของปริมาตรทั้งหมด แต่มีสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวเซลล์สเปิร์มเอง ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมของร่างกายผู้ชาย และเมื่อถึงเวลาหลั่ง จะเกิดลำดับการทำงานที่ประสานกันอย่างแม่นยำ เหมือนกลไกที่ละเอียดอ่อน ของเหลวทั้งหมดจะรวมตัวกันในท่อปัสสาวะ พร้อมที่จะถูกขับออกมา จากนั้นกล้ามเนื้อพื้นเชิงกรานจะเข้ามาทำงานด้วยการหดตัวอย่างแรง เพื่อผลักน้ำอสุจิออกมา กระบวนการนี้ขึ้นอยู่กับเส้นประสาทที่ละเอียดอ่อน กล้ามเนื้อที่แข็งแรงและการเชื่อมต่อที่สมบูรณ์แบบระหว่างสมองฮอร์โมน และอวัยวะสืบพันธุ์และนี่คือประเด็นที่หลายคนไม่ค่อยได้คิด เมื่อโรงงานนี้ทำงานอย่างสม่ำเสมอ ทุกอย่างก็จะทำงานได้ดี แต่เมื่อมันหยุดนิ่งเกินไป ระบบก็จะเริ่มมีปัญหา การสะสม ความดัน การอักเสบแบบซ่อนเร้น ร่างกายไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความนิ่ง โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงต่อมลูกหมาก ลองคิดดูสิครับ ถ้าแม่น้ำสายหนึ่งหยุดไหล มันจะเกิดอะไรขึ้น น้ำจะสะสม ขุ่นมัว นิ่งสนิท และค่อยๆเน่าเปื่อย สิ่งที่คล้ายกันนี้อาจเกิดขึ้นกับต่อมลูกหมากของคุณ ถ้าคุณไม่หลั่งนานเกินไป ผู้ชายที่หลั่งไม่บ่อยไม่ว่าจะเพราะอายุ โรคภัยไข้เจ็บ การใช้ยา หรือความอายที่จะพูดถึงเรื่องนี้ อาจเกิดภาวะที่เรียกว่า ความคั่งค้างเรื้อรังของต่อมลูกหมาก ความคั่งค้างนี้ทำให้เกิดความดันภายในต่อม ซึ่งอาจนำไปสู่ความรู้สึกหนักในบริเวณอุ้งเชิงกราน ความไม่สบายตอนปัสสาวะ การระคายเคืองอย่างต่อเนื่อง และในกรณีที่รุนแรงกว่านั้นคือ การอักเสบเรื้อรังของต่อมลูกหมาก หรือที่เรียกว่าโรคต่อมลูกหมากอักเสบ การศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Urology ในปี 1999 ได้สังเกตผู้ชายที่มีอาการต่อมลูกหมากอักเสบเรื้อรังที่เริ่มหลั่งบ่อยขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการมีเพศสัมพันธ์หรือการช่วยตัวเอง ผลลัพธ์คืออาการดีขึ้นอย่างมากในไม่กี่เดือน คำอธิบายนั้นง่ายมาก การหลั่งช่วยระบายท่อของต่อมลูกหมาก ลดการอักเสบกำจัดของเสียที่สะสมอยู่ และบรรเทาความตึงเครียดในบริเวณนั้น สามารถพูดได้ว่า การหลั่งคือระบบทำความสะอาดทางสรีรวิทยา ที่ออกแบบมาเพื่อรักษาสุขภาพของต่อม และเมื่อระบบนี้หยุดนิ่งนานเกินไป ความเสี่ยงก็จะเพิ่มขึ้น ตอนนี้หลายคนคงอยากถาม จริงหรือที่การหลั่งบ่อยๆช่วยป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมาก คำตอบคือ ใช่ และมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจน การศึกษาที่ใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งที่เคยทำมา จัดขึ้นโดยนักวิทยาศาสตร์อเมริกันเป็นเวลา 18 ปี พวกเขาติดตามผู้ชายที่มีสุขภาพดีมากกว่า 30 000 คนวิเคราะห์นิสัยทางเพศ วิถีชีวิต และสุขภาพของต่อมลูกหมาก ผลลัพธ์ที่ได้นั้นชัดเจนมาก ผู้ชายที่หลั่ง 21 ครั้งหรือมากกว่าต่อเดือน มีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากต่ำกว่า 33% เมื่อเทียบกับคนที่หลั่งแค่ 4-7 ครั้งต่อเดือน ลดลง 33% เลยนะครับ นี่ไม่ใช่ความแตกต่างเล็กน้อย แต่เป็นการลดความเสี่ยงลงไป1 ใน 3 เพียงแค่รักษาความถี่ที่สม่ำเสมอ และที่น่าสนใจที่สุดคือ ไม่สำคัญว่าจะเกิดขึ้นกับคู่ครองหรือคนเดียว ผลการปกป้องนั้นอยู่ที่การกระทำเอง อยู่ที่การทำงานทางสรีรวิทยาของร่างกาย งานวิจัยอื่นๆ ที่ตามมาก็ยืนยันข้อค้นพบนี้ การศึกษาที่ตีพิมพ์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกัน ต่อมลูกหมากที่ทำงานสม่ำเสมอจะเจ็บป่วยน้อยกว่า แต่ทำไมการหลั่งบ่อยๆ ถึงปกป้องต่อมลูกหมาก มีอะไรที่สำคัญอยู่ในการกระทำธรรมชาติที่เรียบง่ายนี้ ซึ่งผู้ชายทุกคนรู้จัก แต่แทบไม่มีใครเข้าใจอย่างแท้จริง สิ่งแรกที่คุณต้องรู้คือต่อมลูกหมาก ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการไม่ทำงาน ต่อมนี้ที่อยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะ ผลิตของเหลวข้นที่อุดมด้วยสารอาหาร ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของน้ำอสุจิ และของเหลวนี้ต้องออกมาต้องไหลเวียน เมื่อมันสะสมนานเกินไปจะเริ่มเกิดปัญหา นี่คือทฤษฎีการทำความสะอาดการหลั่งแต่ละครั้ง คือการระบายทางสรีรวิทยา การขับที่กำจัดสารพิษ ลดการอักเสบ และบรรเทาความดันภายในต่อมลูกหมาก และเมื่อสิ่งนี้ไม่เกิดขึ้น ความเสี่ยงของการอักเสบเรื้อรังก็เพิ่มขึ้น และพร้อมกับนั้นก็มีความเสี่ยงของการกลายพันธุ์ของเซลล์ที่อาจกลายเป็นเนื้องอกได้ แต่ยังไม่หมดแค่นี้ ยังมีปัจจัยฮอร์โมนอีก ผู้ชายที่หลั่งบ่อยๆ มักจะรักษาความสมดุลที่เสถียรกว่า ระหว่างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน เอสโตรเจน และแอนโดรเจนอื่นๆ และความสมดุลนี้มีความสำคัญมาก เพราะเมื่อฮอร์โมนไม่สมดุล ต่อมลูกหมากก็จะได้รับผลกระทบ เนื้อเยื่อสูญเสียการจัดระเบียบ เซลล์สูญเสียการควบคุมการเจริญเติบโต และนั่นคือจุดที่อันตรายเริ่มต้น ต่อมลูกหมากที่เต็มไปด้วยภาระอักเสบและฮอร์โมนไม่สมดุล เป็นสภาวะที่เหมาะสมสำหรับการพัฒนาของมะเร็ง และยังไม่จบแค่นี้ ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีขึ้นเมื่อร่างกายมีความกระตือรือร้น และนี่รวมถึงกิจกรรมทางเพศด้วย ระหว่างการถึงจุดสุดยอดมีสารหลั่งออกมาที่กระตุ้นเซลล์ป้องกัน ซึ่งเป็นเซลล์ที่จดจำและทำลายเซลล์ที่มีปัญหาก่อนที่จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ หมายความว่าการรักษาการทำงานทางเพศให้คล่องแคล่ว ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันตื่นตัว และพร้อมที่จะตอบสนองต่อความผิดปกติใดๆ และสุดท้ายคือการไหลเวียนของเลือด ระหว่างการหลั่งกล้ามเนื้อในบริเวณอุ้งเชิงกรานจะหดตัวอย่างแรง การไหลเวียนของเลือดเพิ่มขึ้น ออกซิเจนดีขึ้น และเนื้อเยื่อได้รับสารอาหารมากขึ้น การเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้ช่วยลดความเครียดออกซิเดชัน ซึ่งเป็นกระบวนการเงียบๆที่ทำให้เซลล์แก่ชราจากภายใน เมื่อคุณหลั่ง มันไม่ใช่แค่ความสุข แต่เป็นสรีรวิทยา เป็นการป้องกัน ท้ายที่สุดแล้ว ร่างกายผู้ชายถูกออกแบบมาเพื่อทำงาน และต่อมลูกหมากก็เป็นส่วนหนึ่งของมัน เมื่อคุณขัดขวางการทำงานตามธรรมชาติของมันเป็นเวลานาน คุณกำลังสะสมความเสี่ยง และสิ่งที่เริ่มต้นอย่างเงียบๆ มักจะจบลงด้วยการวินิจฉัยโรค และตรงนี้เองที่มีคำถามเกิดขึ้น มักจะถามด้วยเสียงเบาๆ และสายตาที่อายๆหมอครับ หมายความว่าผมต้องหลั่ง 21 ครั้งต่อเดือนใช่ไหม นี่เป็นคำถามที่สมเหตุสมผล หลายคนได้ยินตัวเลขนี้จากการวิจัย บทความ วิดีโอ แต่ให้ผมอธิบายสิ่งสำคัญให้คุณฟัง สุขภาพไม่ได้วัดจากตัวเลขวิเศษการศึกษาที่แสดงให้เห็นการลดความเสี่ยงของมะเร็งในผู้ชายที่หลั่ง 21 ครั้งต่อเดือน ใช่ มันจริง แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเปลี่ยนมันเป็นหน้าที่ เหมือนกับการกินยา 3 ครั้งต่อวัน ร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกัน ผู้ชายแต่ละคนมีจังหวะของตัวเอง มีประวัติของตัวเอง มีพลังของตัวเอง มีช่วงชีวิตของตัวเอง สิ่งที่วิทยาศาสตร์แสดงให้เห็นคือ แนวโน้มไม่ใช่สูตรสำเร็จ สิ่งที่เป็นอันตรายจริงๆ ไม่ใช่การที่คุณไม่ถึงตัวเลขที่กำหนด แต่เป็นการที่ร่างกายนิ่งสนิท อักเสบ อุดตัน เหมือนกับว่ามันถูกสร้างมาเพื่อเคลื่อนไหว แต่คุณยืนกรานปิดมันไว้ และนี่สำคัญมากสำหรับผู้ชายที่ใช้ชีวิตอย่างเก็บกดอยู่ในความเงียบ ไม่มีการเชื่อมต่อกับร่างกายของตัวเอง ดังนั้นคำถามที่ถูกต้องไม่ใช่ว่าผมต้องหลั่งกี่ครั้งต่อเดือน แต่คือร่างกายของผมกำลังขออะไร ที่ผมเพิกเฉย ถ้าคุณมีสุขภาพดี มีพลังงาน และรู้สึกอยากทำก็ไม่มีเหตุผลที่จะกดมันไว้ และถ้าคุณไม่มีคู่ครอง หรือคิดว่าอายุไม่เอื้ออำนวยแล้วจำไว้นะครับ ประโยชน์มาจากการทำงานของต่อม ไม่ใช่จากรูปร่างหน้าตาของคุณ หรือการมีคู่ครอง อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น อย่าทำให้มันเป็นความผิดหรือความกดดัน แค่เข้าใจว่าร่างกายพูดได้ และเมื่อคุณฟังอย่างตั้งใจ มันจะบอกคุณเองว่ามันต้องการอะไร มีคำถามหนึ่งที่ผู้ชายหลายคนถามผม โดยเฉพาะคนที่เคยผ่าตัดหรือกำลังจะผ่าตัดต่อมลูกหมาก หมอครับ ถ้าผมผ่าตัดต่อมลูกหมากจะเกิดอะไรขึ้นกับการหลั่งของผมคำตอบขึ้นอยู่กับชนิดของการผ่าตัด ในกรณีของต่อมลูกหมากโตผิดปกติ ซึ่งเป็นภาวะที่ต่อมลูกหมากโตขึ้น และเริ่มกดท่อปัสสาวะ จะมีการผ่าตัดที่เรียกว่าการผ่าเนื้อเยื่อส่วนเกินภายในต่อมออกเหมือนกับการคว้านเนื้อส้มออก แต่เหลือเปลือกไว้ ปกติแล้วจะแก้ปัญหาปัสสาวะไหลไม่แรง ปัสสาวะติดขัด การตื่นกลางคืน แต่มีผลข้างเคียงอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยมีคนรู้ เรียกว่าการหลั่งย้อนกลับ เกิดอะไรขึ้น คือระหว่างถึงจุดสุดยอด น้ำอสุจิแทนที่จะออกมาข้างนอก จะกลับเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะ มันไม่ทำให้เจ็บ ไม่มีผลต่อความสุข ไม่ทำให้หย่อนสมรรถภาพ จุดสุดยอดยังคงอยู่ ความรู้สึกก็ยังเหมือนเดิม แค่ไม่มีอะไรออกมาข้างนอก ส่วนน้ำอสุจิจะถูกขับออกมา พร้อมปัสสาวะอย่างไม่เป็นอันตราย แต่สำหรับการผ่าตัดที่รุนแรงกว่า เช่น ในกรณีของมะเร็ง ทุกอย่างจะแตกต่างออกไป เมื่อต่อมลูกหมากทั้งหมดถูกเอาออกพร้อมกับถุงน้ำเชื้อ การผลิตของเหลวจะหยุด ผู้ชายจะยังคงรู้สึกสุข ใช่ แต่ตอนนี้จะเป็นการถึงจุดสุดยอดแบบแห้ง ไม่มีการหลั่ง และขึ้นอยู่กับแต่ละกรณี อาจมีความเสี่ยงต่อการหย่อนสมรรถภาพหรือปัสสาวะเล็ด เพราะเส้นประสาทที่ควบคุมการแข็งตัวอยู่ใกล้ๆกับต่อมลูกหมาก และบางครั้งไม่สามารถรักษามันไว้ได้ นี่เป็นการตัดสินใจที่ยากที่ต้องทำด้วยข้อมูลและความกล้าหาญ และถ้าเป็นไปได้ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่น การผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ที่ให้ความแม่นยำมากขึ้น และโอกาสที่ดีกว่าในการรักษาการทำงาน แต่ก่อนอื่น ผมบอกกับคนไข้ทุกคนที่มองผมด้วยสายตาที่กลัว ไม่สำคัญหรอกครับว่าน้ำอสุจิจะออกมาหรือไม่ สิ่งสำคัญคือการมีชีวิตอยู่สำคัญคือการเดินหน้าต่อไปสำคัญคือการได้กอดหลาน เดินเล่นที่ชายหาด ยิ้มในมื้ออาหารวันอาทิตย์ ชีวิตยังคงดำเนินต่อไป และดำเนินต่อไปอย่างมีศักดิ์ศรีถึงตอนนี้ คุณคงเข้าใจแล้วว่า ไม่มีสูตรวิเศษ ไม่มีอาหารเสริม หรือชามมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ในเทือกเขา ฮิมาลัยสิ่งที่ปกป้องต่อมลูกหมากของคุณจริง ๆ คือชุดของการเลือกที่คุณทำทุกวัน และใช่ การรักษาความถี่ในการหลั่งที่ดีต่อสุขภาพ เป็นหนึ่งในการเลือกเหล่านั้น แต่มันไม่ได้ทำงานคนเดียว ถ้าคุณสูบบุหรี่ เลิกเดี๋ยวนี้เลย บุหรี่ไม่ให้อภัยทั้งต่อมลูกหมาก ปอดและหัวใจ ถ้าคุณน้ำหนักเกิน จริงจังกับมันเถอะ ท้องที่ดูไม่เป็นอันตรายนั้น จริง ๆ แล้วเป็นแหล่งของการอักเสบอย่างต่อเนื่อง ถ้าอาหารของคุณประกอบด้วยไส้กรอก เนื้อแดงมากเกินไป และน้ำอัดลม ทบทวนมันใหม่ ต่อมลูกหมากจะขอบคุณทุกครั้งที่คุณเพิ่มผัก ผลไม้ ปลา และลดอาหารแปรรูปลงในจานของคุณ และถ้าคุณใช้เวลาส่วนใหญ่ของวันนั่ง ถึงเวลาลุกขึ้นแล้ว การเดินสักครึ่งชั่วโมงต่อวันไม่ใช่ยา แต่เป็นการอยู่รอด และเหนือสิ่งอื่นใด ไปตรวจเลย ผ่านความอายไป ยอมรับการตรวจทางทวารหนักตามที่ควรจะเป็น มันเป็นขั้นตอนทางการแพทย์ที่เรียบง่าย รวดเร็ว และสามารถช่วยชีวิตคุณได้ ตรวจ PSA ไปหาหมอทางเดินปัสสาวะ อย่ารอให้มีอาการ